สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม วันนี้มาแปลกนะคะ วันนี้สปอนเซอร์ของเราไม่ใช่ผลิตภัณฑ์อ๋อ
อื
แต่เป็นละครจากช่องสาม
ม อ๋อ
ขอขอบคุณละครเรื่องหมอหลวงค่ะ ดูเออนะคะก็เป็นละครที่ on ทุกวันจันทร์วันอังคารสองทุ่มครึ่งทางช่องสามนะคะ เอาแบบเรื่องไม่ spoil นะ
ไม่สปอยล์ ก็คือตอนจบ
อ่า <laughs>
<laughs> อีกแล้ว อ่ะ
เออคือตอนจบเนี่ยเขาไม่เอาไม่
<laughs> ไม่ใช่
ก็คือเป็นเรื่องของนักเรียนแพทย์นางเอกของเรื่องก็คือคิมเบอร์รี่
เออ อ่า ชื่อในเรื่องคือ
รับบท บัว
อืม
บัวที่เป็น noun ไม่ได้เป็น verb นะคะบัว บัว
อา
บัวเนี่ยเป็นนักเรียนแพทย์ในยุคปัจจุบัน
อืม
แล้วก็หลงทะลุมิติเข้าไปย้อนยุค
อ๋อ
ไปสมัยรสาม แล้วก็ไปเจอกับผู้ชายสองคนในเรื่องซึ่งเป็นพี่น้องกันเป็นลูกของหมอหลวง
อืม เออ เออ
ต่างแม่ลูกคนละแม่กันนะฮะคนพี่เนี่ยทองแท้เนี่ยเป็นหมอ
เป็นหมอเอาการเอางาน
อืม
เก่งกาจ Golden Child อะไรเงี้ยเออ
อืม เออ Golden Child ส่วนคนน้องทองอ้นเนี่ยก็อยากจะพิสูจน์ตัวเอง
เออ
ให้พ่อเห็นก็เลยจะไปสอบเป็นนักเรียนหมอหลวง
อ๋อคือแลดูก็แบบ
อ๋อ
เออ ไม่ค่อยเอาไหน ไม่ค่อยเอาการเอางานอะไรเงี้ยเป็น
เออ ทีนี้ระหว่างนั้นก็นางเอกของเราก็อยากจะกลับมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะคะ
อืม
ก็ต้องหาวิธีกลับมาแต่ระหว่างที่ยังกลับมาไม่ได้ก็เลยมีเหตุให้ต้องไป นะคะ
มีความสัมพ
เอั
นธ์
อกับ
คลุกคลีตีมอง
อ่ากับทองแท้และทองโอนนี่มันเป็นพล็อตแบบ
โอน อย่าเลย
<laughs> แต่เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเขาไม่เลือกเราอยู่แล้ว <laughs>
เอ อ ซึ่งอันเนี้ยย้อนกลับไปในยุครสามเนี่ยเขาไปโยงกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ด้วยนะ
เออ
เออ อย่างเช่นในยุครสามเนี่ยจะมีหมอคนหนึ่งจากต่างประเทศที่ดังมากก็คือหมอ
บรัดเลย์เวลาเราอ่านหนังสือแบบประวัติศาสตร์ไทยอะไรเงี้ยจะเรียกว่าหมอบรัดเลย์นี่ด้วยความสัตย์จริงนะตอนเด็กๆอ่ะอ่านคำนี้ว่าหมอบรัดเลย์
หมอบรัดเลย์หรือคุณ เออ เหมือนกัน เหมือนกันไปโรงพยาบาลแล้วก็แบบอาคารหมอบรัดเลย์หอ
คริสเตียนคริสเตียนใช่ไหมใช่โร่งพยาบาลคริสเตียนอ่ะจะมีเขียนว่าอาคารหมอบรัดเลย์ตอนตอนเด็กๆจะอ่านว่าหมอบรัดเล่เพราะรู้สึกว่ามันหมอบคลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอ๋อเขาชื่อหมอแล้วก็บรัดเลย์เพราะมันแปลกไงทำไม
ใช่ใช หมอบรัดเลย์ อ๋อ
สมองเราก็เลยไม่ตัดคำที่คำว่าหมอไงเราไปตัดที่คำว่าหมอบใช่ไหมพอจะต้องโตถึงจะอ่านว่าอ๋อหมอบรัดเลย์ซึ่งก็ทำให้รู้ว่าอ๋อทำไมถึงบรัดเลย์ภาษาอังกฤษคือ
เออ Bradley
Bradley
อื
เขาชื่อ Bradley เหมือน
ม
Bradley Cooper อ่ะเออเพราะฉะนั้นแบบหมอบรัดเลย์ที่เราออกถอดเป็นภาษาไทยเนี่ยมาจากคำว่า
อืม
Bradley นะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไปที่คริสเตียนนะคะโรงพยาบาลแล้วบอกว่าอ้าวขอเชิญไปอาคาร Bradley ค่ะ
อืม
อาคารหมอ Bradley
เออ
ก็ได้แต่อาจจะไม่เจอนะคะ
ใช่
อาจจะไม่เจอเหมือนเรียกแท็กซี่ไปแล้วบอกว่าไป
<laughs>
Fortune Tower อ๋อ Fortune อ่า
อ๋อ <laughs>
แท็กซี่ไปไหนฮะ
เออ
Paragon อ๋อพารากอน
<laughs>
อืม
ซึ่งในเรื่องเนี่ยที่ไปโยงกับหมอบรัดเลย์ก็เพราะว่าในเรื่องมีการพูดถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสมัยรสามซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมีหมอบรัดเลย์เข้ามาแล้วก็ทำการผ่าตัดใหญ่
อืม ครั้งแรก
ครั้งแรกในเมืองไทยคือเป็นการนำแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามามีการผ่าตัดจริงผ่าตัดแขนของพระภิกษุในยุคนั้น
แรกจริงไหมไม่รู้เดี๋ยวติดตามได้ ถ้าเป็นชื่อบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ขอยกไว้ในรายการที่มีวงสีเขียวล้อมรอบนะคะ <laughs> People you may know
อ๋อ
แต่มาเมื่อไหร่ก็รอไปก่อนนะคะ <laughs> เรื่องราวมีคนไปดูมาแล้ว
สนุกสนานมาก ตลกตลกนิดนึง
อิงประวัติศาสตร์แต่ว่าแบบเป็น
ใช่มีมีเรื่องประวัติศาสตร์ด้วย
เป็นขำๆสนุกสนุกใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เครียดไม่เครียด
ใช่ ไม่เครียดค่ะไม่เครียด
นะฮะเพราะฉะนั้นนะคะติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์และอังคารสองทุ่มครึ่งทางช่องสามนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ละครเรื่องหมอหลวงค่ะ พูดถึงเรื่องหมอนะฮะเมื่อกี้เรามีแวะหมอบรัดเลย์ไปแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงคำว่าหมอภาษาอังกฤษหมอ
ใช่
Doctor
จริงมีอีกคำหนึ่ง
อืม
ตัว P ได้ไหม physician
อ่า
physician มัน physical แปลว่าอะไรแบบร่างกาย
ร่างกาย
คนที่แบบดูแลร่างกายก็คือแพทย์ใช่ไหมคือเราจะแปลให้สวยกว่านิดนึงใช่ไหม physician ก็คือแพ
แพ ทย์ อ้าว แพ
ทย์
ทย์
นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นคำศัพท์ที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันคือหมอแต่จริงๆแล้วความสนุกของคำว่าหมอเนี่ยคือหมอ
แบ่งประเภท
ในแต่ละประเภทในแต่ละความเฉพาะทางเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขา
ใช่
เออเช่นเช่นเช่นพี่พงษ์ที่นึกอะไรออกบ้างเอ่อ
หมอโรคหัวใจไหม
cardio
Cardiologist อ่
cardiologist
อ๋อ
าใช
cardio ใช่ไหม
่อืม
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ cardiologist
เอ่ออะไรหทัยแพทย์มั้งรู้สึกชื่อแบบ
จริงเหรอ
โห
เรียกเอาเรียกหมอหัวใจเถอะเออหมอหัวใจ
เรื่องหมอหัวใจเนาะ เผื่อท่านใดเป็นชาวช่องแล้วเป็นหมอหัวใจมาบอกหน่อยนะคะว่าเรียกตัวเองว่าอะไรนะฮะเขาบอกเรียกตัวเองว่าหมอ
เออ <laughs>
<laughs> พอเรียกหทัยแพทย์จริงเหรอไม่เคย
เออ ไปเออเจอคำนี้มา
ราชบัณฑิตบอกว่าหทัยแพทย์ราชบัณฑิตบอกว่าหมอหัวใจ
มาหัวใจดีกว่า
หมอหัวใจ
อ่
พระราชพระราชบั
ฟัง
า
ณฑิตก็ต้องหมออะไรหมอกระเป๋า
หมอกระเป๋าแม่สมหมอ
เออ
แม่สม
ผม
แม่สมหมอกระเป๋า
ดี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 
หมอกระเป๋ามีชื่อภาษาอังกฤษไหมคะ
แบบ
ใครที่สนใจเรื่องหมอกระเป๋านะคะขอให้
แล้วใครที่ชาวช่องคนไหนที่เป็นหมอกระเป๋าเม้นบอกได้ค่ะว่าเรียกตัวเองว่าอะไร
ต้องมีคนถามแล้วหมอกระเป๋าคืออะไรแม่สมสมหวาน
สมสองมะนาวหนึ่ง
งงส้มสองมะนาวหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมะนาวทำไมไม่อยู่ตรงนี้
ไม่เหมือนกัน
นี่มะนาวอยู่นี่ลูกเล็
ลูกเล็กกว่าไ
มะนา
กๆลูก
งลูกเล็กกว่า
ว
เล็ก
ไง
แม่สมเข้าได้นะฟอกหน้าอ่าหมอหัวใจไปละหมอ dermatologist
อ่า dermatologist นี่ก็คือแพทย์ผิวหนัง
อืมเป็นคุณหมอที่
อ๋อ
อ๋อ
มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันมากที่สุดแล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่านี่ไงเนี่ย
อ๋อ
เออทุกคนจะบอกว่าหน้าพี่ฟ้าเละมากหน้าพี่ฟ้าเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าพี่ฟ้าไม่เรียบนี่คือเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นมากแล้วนะคะพี่พงษ์
เมื่อก่อนหน้านี้นะว่าเหมือนสปองบ๊อบ โหดมาก
นี่คือพี่พงษ์เป็นพยานนะเพราะเจอตั้งสมัยเรียนเมื่อก่อน
อ่า ที่เคยได้สมญานามว่าแบบมดเหนื่อยอะเนาะ
อุ้ย
ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้เป็นคนคิดไม่ได้เป็นคนคิด
คนคิดนะคะบอกว่าหน้าฉันเป็นหน้ามดเหนื่อยเพราะว่ามดมันเดินขึ้นลงเดินขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันจะเหนื่อย
อ๋อ
อืม ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงคนที่ตั้งฉายามดเหนื่อยให้กับฉันเนี่ย คือคนที่
ยู จี เอ็ม เอ็ม
อยู่ จี เอ็ม ที วี อ่ารายการททท
<laughs>
แล้วไม่ใช่เรียกกันแค่คณะอาจารย์ก็เรียกด้วย
จริงปะ
โอ้
ตั้งชื่อฉันเป็นภาษาสเปนว่าออร์มิกากันซาร่า
โอมิ ก็กันซาดา
แปลว่าหมดเหนื่อย
จริงเหรอ
จริงเพราะฉะนั้นในสังคมในยุคที่ไม่มีคำว่าบูลลี่ เราไม่รู้จักสิ่งนี้ อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกอันนี้ วัยรุ่นฮิตมากคำนี้ gynecologist
อ่า
มันมีสองคำอ่ะคือ gynecologist กับ
เออ กับ obstetrician
obstetrician อ่ะคือมันคือสูตินรีแพทย์อ่ะอืม
ใช่เรียกรวมๆอ่ะคือสูตินรีแพทย์คือทั้งสูติคือดูแลเรื่องการคลอดบุตรใช่ไหมแล้วก็มีด้านนรีเวชก็คือการดูแลผู้หญิง
อืม อืม
ต่าง
อย่าง gynecologist เคยเล่าไปแล้วนานนานแล้ว gyne gyno รากนั้นแปลว่าผู้หญ
ๆอืม อืม ผู้หญิง
ิงเช่นคำว่าอะไรนะที่บอกว่าเอ่อที่พี่หมูพูดใน The Face พูดอะไรนะแบบ
androgynous แล้วปะอ่า
เออที่บอกว่า androgynous มีลักษณะเป็นชายและเป็นหญิง andro คือชายและ
ใช่
gynous คือหญิงไอ้ gynous ตรงนั้นน่ะก็คือคำว่า
อืม
gynecology คือนรีเวชวิทยา
อืมใช่
อันนี้แหละคำเดียวกันเพราะฉะนั้นได้บอกว่าตัวมารดาตัวสูติอันนี้ก็คือคำนี้แหละค่ะ gynecology
เออ
อ่าเป็นว่าเรียกรวมนะคะ gynecologist
เออ
obstetrician นะฮะ
obstetrician จริงๆ เวลาไปหาบางทีเขาจะเรียกแค่ obgyn นะเขาเขียน O B ขีด
เออ
G Y N obgyn ก็คือ obstetrician gynecologist รวมกัน
ก็คือสูตินรีแพทย์นั่นเองนะคะ
ใช่ อืม
มีอีกมีอีกพี่พงษ์
ตาคอจมูกไหม
อืม
ปกติอะถ้าเรียกสั้นๆเขาเรียก อี เอ็น ที ear nose throat
อืม
ถูกไหมเออ แต่ว่ามันมีคำที่ไม่ไม่สั้นด้วย
อืม
otorhinolaryngologist
อะไรอ่ะ
กว่าจะพูดเสร็จหายเป็นไข้แล้วนะ
เออ oto ก็คือหู rhino คือจมูก
อ่า
เหมือน rhinoceros ก็คือมีเขาตรงจมูกใช่ไหมก็คือเออมีนอ
อืม
มีเขาที่จมูกใช
มี cirrus คือมีเขาที่จมูก
่
rhinoplasty
เออ rhinoplasty คือการทำจมูก
ก็คือเสริมจมูก plasty คือพลาสติกอะค่ะอันเดียวกันนะคะอ่า
เอ อ mold แล้วก็ laryngologist larynx larynx ก็คือคอหอย
อืม
เออตรงคอคอหอยอะไรเงี้ย รวมกัน พร้อมกัน otolaryngolaryngologist
Otorhinolaryngologist โอ้ยากมาก
เรียกง่ายๆว่า อี เอ็น ที
โส
เออ
ตนาสิก larynx ป่ะ
เขาเรียกอะไรนะโสโสตนาสิกสอแพทย์อะไรเงี้ย
โอ้ยยากอ่ะ
เออ
ชาวช่องที่เป็นหมอนะคะช่วยอธิบายให้เราที
แต่จริงๆแล้วนะคำที่ใช้เรียกแพทย์เฉพาะทางยังมีอีกเยอะเลยนะ
หมอดูหมอ
หมอดูไม่อยู่ในหมวดนี้
เราไม่ใช่หมอโอ้ยแล้วหมอหลวงเรียกว่าอะไรพี่พงศ์
เออ ชื่อละครนี้เขาใช้ชื่อ RoyalDoctor
เอาตรงตัวเลย
ตรงตัวหมอหลวง
อ่ะเรื่องคำศัพท์วันนี้พอแค่นี้ก่อนอ่าน่าจะมีอีกหลายคำ
อื ม
แต่เท่าที่นึกออกคือประมาณนี้นะคะใครสนใจก็ไปลอง
ใช่อีกเยอะ อ่ะ
search หากันได้สำหรับว่าชื่อหมอที่เฉพาะทางแต่ละประเภทแต่ละชนิดมีหลายอย่างเป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลมีป้ายบอกพี่ชอบอ่านนะ
เออ
ชอบอ่านพวกป้ายบอกทางเขาจะบอกว่าอันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรแล้วก็สงสัยแล้วก็ไป search หาว่าอ๋อมันเรียกว่าอย่างนี้นี่เองนะหลายๆอย่างก็ไม่ได้รู้จักในห้องเรียนหรอกเออสงสัยก็ไป search search เอานะคะเข้าสู่ช่วงต่อไปวันนี้มาในตำแหน่ง
เคยมาในตำแหน่ง sales trainee ไปแล้ว
ตอนนี้ก็เลยเป็น
sales trainer ก็คือก็คือมามาเป็นผู้ฝึกสอนพนักงานเซลล์พนักงานขาย
ออกจากบ้านช้าคิดตำแหน่งอยู่นะวันนี้วันนี้เป็น
sales trainer
sales trainer วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอค่ะวันนี้เดาต้องเป็นสายกรีกแน่ๆหม่อเนาะ
อ่า อ่าใช ใช่
นอสเขาไม่ค่อยเด่นนะเรื่องหมอ
เออไม่ค่อยไม่ค่อยก็จะ
เออต้องเป็นทางกรีก
ใช่ซึ่งวันนี้เรื่องที่จะเล่าก็
คือเรื่องของหมอบรัดเลย์ค่ะ
หมอมาตั้งแต่สมัยกรีกอ่ะก็เรื่องที่จะเล่าเนี่ยคือหมอคนหนึ่งที่เดี๋ยวทุกคนจะเห็นแหละว่าเราเคยอย่างน้อยเคยเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องมาแล้วอะ
ไม่ใช่ มามา หรอ
เออหมอคนนี้ชื่อเอสเคลปิอุส
เอสเคลปิอุส
เออเอสเคลปิอุสเอสเคลปิอุสเนี่ยเป็นลูกของเทพอพอลโล
อืม
ซึ่งเทพอพอลโลเนี่ยก็คือดูแลหลายเรื่องใช่ไหมดนตรี
นั่นคือชีวิต <laughs>
ดนตรี
ดนตรีการพยาก
ตรี การพยากรณ์แล้วก็นอกนั้นก็คือการการแพทย์การดูแลรักษาด้วยเรื่องมีอยู่ว่าเทพอพอลโลอ่ะเคยไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโคโรนิส
รณ์ การแพทย์อืม อืม
เออเป็นปุถุชนคนธรรมดาไม่ใช่เทพอ่ะคือเป็นมนุษย์คนหนึ่งไปหลงรักเข้าพอไปหลงรักปุ๊บเนี่ยก็มีการสมสู่
อืม
ก็คือรักฝ่ายหญิงมากแหละแต่ฝ่ายหญิงอ่ะกลัวฝ่ายหญิงอ่ะรู้สึกว่าถ้ารักกับเทพอ่ะวันหนึ่งอ่ะเราก็มีแต่จะแก่ลงแก่ลง
อืมเพราะเป็น mortal ไง
เป็น mortal เป็นมันไตชนเป็นคนธรรมดาเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเทพจะหมดรักระหว่างนั้นน่ะก็เลยไปตกลงแต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อืม คืออพอลโลชีวิตมันรักคุด
รักคูดไปรักใครเขาก็วิ่งหนีเขาก็ไม่รักอันนี้ก็เหมือนโดนหักหลังเบาๆอ่ะนึกออกมาผู้หญิงโคโรนิสเนี่ยก็ไปแต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ชื่ออิสกิส
อืม อืม
ทีนี้มันก็เรื่องมันก็มีหลายเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งอ่ะบอกว่านกอีกา
อืม
คาบข่าวเนี่ยมาบอกอพอลโลว่าโคโรนิสเนี่ยจะไปมีชู้รักนะไปมีผู้ชายคนอื่นอพอลโลโกรธมากโกรธใครโกรธอีกา
เฮ้ย
คาบข่าวร้ายมาบอกฉันก็เลยสาปให้อีกาที่แต่ก่อนในสมัยนั้น
เป็นสีขาวอืม
ขนสีขาวทั้งตัว ให้กลายเป็นขนสีดำทั้งตัวเอออันนี้คือตำนานหนึ่งที่เล่าอะไรเงี้ย
อธิบายอีกาว่าทำไมสีดำ
อธิบายว่า ชายว่ามีคน
เทพโกรธเทพโกรธอืม
โกรธก็เลยพาน่ะแล้วก็พออพอลโลรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องการล้างแค้นสิ
อืม
โกรธ ตำนานเล่าหลายเวอร์ชันบางเวอร์ชันอพอลโลก็ไปเป็นคนจัดการนางโคโรนิสเอง แต่มีเวอร์ชันหนึ่งก็คือสั่งอาร์เทมิส
อืม
สั่งน้องสาว
ฝาแฝด
ฝาแฝด
สุริยันจันทรา
ใช่ ก็สั่งให้ไปจัดการฆ่านางโคโรนิส
ไม่ละอาร์เทมิสมันชีฤทธิ์เยอะนะ
ใช่อาร์เทมิสนี่มีค่าค่าทางนั้นเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นอาร์เทมิส
จริง
โผล่ออกมาอืมก็ส่งอาร์เทมิสไปฆ่านางโครนิส พอนางโครนิสตายก็มีการจัดพิธีเผาศพ สมัยกรีกเขาจะต้องเอ่อตั้ง funeral pyre เป็นกองฟืนใช่ไหมแล้วก็ว่าเออเชิงตะกอนวางศพแล้วก็เผาอะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยตอนที่แบบไฟเริ่มลามเลียอพอลโลก็นึก
นึกมาเติม S เนาะเพราะเป็นบุรุษที่สาม
นึก คือตอนนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้ว
มันมีแกมมาผ่านกัน
เชื่อว่า ไม่ใช่ ตอน
อันนี้ดีนะ
นึกไม่คือตอนนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วนางโคโรนิสเนี่ยท้องแล้ว
ว้าย
ท้อง แล้วอพอลโลอ่ะก็รู้สึกเสียดายอ่ะจะปล่อยให้ลูกตายในกองเพลิงในท้องแม่
อ๋อ
ก็กระไรอยู่
ควักลูกออกมา
ก็เลยตัดสินใจควักลูกออกมา save ลูกไว้ ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือแอสเคลปิอุสนี่เอง
อื
แล้วพอได้แอสเคลปิอุสมาเนี่ยก็ส่งไปเรียนกับไครอน
ม
เซนทอร์ของเราที่เป็น
เป็นครูสอน
เป็นครูสอนให้กับวีรบุรุษต่างๆอะคิลีสใครต่างๆเนี่ยก็ส่งไปเรียนโรงเรียนนี้หมดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ส่งไปให้ไครอนเลี้ยง แล้วไครอนเนี่ยก็สอนศาสตร์ต่างๆ ให้ แต่ว่าสิ่งที่แอสคลปิอุสเก่งมากคือการ
รักษา
รักษา รักษาได้เก่งกาจมาก เรื่องที่ดังที่สุดของแอสคลปิอุสก็คือเก่งจนสามารถชุบชีวิตคนตายได้
อืม
เออซึ่งเรื่องเนี่ยเล่าไว้หลายเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยบอกว่าชุบชีวิตคนตายได้ เพราะว่าอาตีนาเนี่ยให้เลือดของกอร์กอนไว้ กอร์กอนคืออะไร กอร์กอนคือพวกอสุรกาย เมดูซ่าเป็นหนึ่งในกอร์กอน
อืม
ซึ่งในตำนานนะบอกว่าเลือดของกอร์กอนเนี่ยครึ่งซ้ายเป็นพิษถึงตายแต่ครึ่งขวามีฤทธิ์ในการรักษา
อืม
และเนี่ยคือได้เลือดของกอร์กอนจากทางด้านขวาของร่างกายมา
ครึ่งขวา
ใช่ เพื่อเอามาใช้ในการรักษา แล้วปรากฏว่าแอสคลปิอุสเนี่ยก็คือค้นพบว่าเอาไปใช้ชุบชีวิตคนตายได้ อันนี้คือเวอร์ชันแรก เวอร์ชันที่สองบอกว่าไปช่วยงูตัวหนึ่งเข้า อันนี้เรื่องมันก็ไม่ได้เล่านะว่าช่วยงูอะไร ไปช่วยงูเข้าแล้วปรากฏว่างูก็แสดงความขอบคุณด้วยการเลื้อยมาเลียหู แล้วก็บอกความลับในการรักษา เลยทำให้รักษาได้เก่ง แล้วก็ในที่สุดก็คือชุบชีวิตคนได้ ได้ความลับจากงู
ความลับบริษัทเหรอ
แต่ว่าเวอร์ชันที่อยากเล่าคือเวอร์ชันที่สาม
อ้าว
อ๋อมีอีก มีอีก มีอีก
อืม
เออเวอร์ชันที่สามเนี่ยก็คือว่า เออจำกษัตริย์ไมนอสของเราได้ไหม
จำได้
เออกษัตริย์ไมนอสเนี่ยก็มีลูกหลายคนหนึ่งในคนนั้นเนี่ยชื่อกลอคัส กลอคัสตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลย ปรากฏว่าอีกลอคัสอะซน
อืม
ตกลงไปในโอ่งใส่น้ำผึ้งแล้วก็ตาย
อืม
ทีนี้เนี่ยเออกษัตริย์ไมนอสเนี่ยก็เลยไปจับเอาเอสคลปิอุสมาเห็นว่ารักษาเก่ง ก็เอามาบอกว่าเจ้าต้องรักษาลูกข้าให้กลับมามีชีวิตให้ได้
เอา
แล้วก็จับขังไว้ ถ้ารักษาไม่ได้ก็ไม่ต้องออกจากห้อง
อ้าว
อยู่ในนั้นแหละ ปรากฏว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นพยายามหาวิธีรักษา ก็มีงูเลื้อยเข้ามาในห้อง
อืม
นี่ก็ผ่าน เอาไม้เท้าฟาด งูตาย
อ้าว
เออ งูตายปรากฏว่า
งูจะบอกความลับ
โอ้ มีงูอีกตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามา
นากินี
อืม
งูตัวที่สองเนี่ยคาบสมุนไพรมาด้วย เอาสมุนไพรอะมาวางบนหัวงูตัวแรก แล้วงูตัวแรกก็ฟื้น
อืม อืม
แอสคลปิอุสเห็นก็เลยบอกอุ๊ยนี่เป็นสมุนไพรวิเศษ ก็เลยเอาสมุนไพรนั้นน่ะ มาใช้กับกลอคัสที่ตกลงไปในโอ่งน้ำผึ้งปรากฏว่าก็ชุบชีวิตขึ้นมาได้
อื
ก็เลยกลายเป็นรู้ความลับว่าอ๋อมันมีวิธีการในการชุบชีวิตมนุษย์ได้ด้วย
ม โดยใช้สมุนไพรตัวนี
โดยใช้สมุนไพรตัวนี้ก็เล้ยเป็นแพทย์ที่สามารถชุบชีวิตคนได้
อื
เออ
ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปก็คือแอสคลปิอุสเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังว่าสามารถชุบชีวิตคนตายได้แล้วก็ไปชุบคนนู้นคนนี้ สามสี่ คนที่ได้รับการชุบขึ้นมาใครโกรธ
เทพ
เทพเฮดีส เทพที่เป็นคนครองยมโลกโกรธว่าเอาประชากรของฉันไปเอาคนในอานัตของฉันไป
ที่ต้องไปยมโลกอ่ะ
เออนี่มันเป็นคนของฉันแล้วมาอยู่ในยมโลกแล้วเธอจะจับย้ายทะเบียนราษฎร์กลับไปอยู่บนโลกไม่ได้
อืม มันมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องใหญ่
ทุกคนที่กลับจากยมโลกเป็นประเด็นหมดนึกออกปะอืม
ใช่ไม่มีใครจริงๆกลับมาได้แบบ
กลับมาไม่ได้เออ
เออ ก็พอโกรธปุ๊บก็เลยบอกซุสบอกว่าเธอต้องจัดการ อันนี้เนี่ยมาเป็นเอ่อก้าวก่ายอำนาจของฉันแล้วซุสก็เลยเห็นว่าเออจริงๆเนี่ยก็เป็นอันตรายถ้าเกิดสมมติไปสอนคนอื่นให้ชุบชีวิตมนุษย์ได้เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่เลยกลายเป็นไม่มีคนตายก็เลยใช้อสุนีบาตสายฟ้าฟาดแอสคลปิอุสตาย
เอ้า
ตาย อำนาจมันเกินมนุษย์ควรจะมีแล้วก็เลยต้องกำจัดทิ้งอพอลโลที่เป็นพ่อโกรธ ก็เลยเอาคืนฆ่าไซคลอปส์ยักษ์ตาเดียวที่เป็นคนทำอสุนีบาตให้ซุสนี่คือการล้างแค้นและท้ายที่สุดเนี่ยอพอลโลก็ถูกซุสเนี่ยลงโทษอเปหิไปเป็นทาสให้กษัตริย์ในบนโลกอะไรเงี้ยทีนี้จำช็อตที่แบบเอาไม้ตีงูได้ไหม
อืม อืม
เออแล้วงูก็ฟื้นขึ้นมา
อืม
แอสคลปิอุสเนี่ยก็คือมีคทา แล้วในตำนานก็เล่าว่างูอ่ะที่แบบ มาเลียหูหรือแบบชุบชีวิตขึ้นมาได้เนี่ยงูตัวนั้นอ่ะก็เลื้อยขึ้นมาพันบนคทานี้
อืม อืม
เออแล้วไม้ที่เป็นคทาพันด้วยงูเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการแพทย์
อื
เออ
ม
แม้แต่ถ้าใครไปดูสัญลักษณ์ของ World Health Organization มันคืออะไร
ดับเบิลยู เอช โอ
เออ ดับเบิลยูเอช โอ องค์การอนามัยโลกอ่ะสัญลักษณ์ก็คือรูปไม้เท้าคทาที่มีงูหนึ่งตัวพันอยู่
งูนั้นไซร้อยู่ยั้งยืนยง
อืม อืม
เออนั่นแหละเนี่ยก็คือเป็นที่มาของสัญลักษณ์นั้นหลายคนอาจจะชินกับแบบว่าคทาที่มีงูสองตัวใช่ไหมอันนั้นน่ะจริงๆไม่ใช่ของแอสคลปิอุสไม่ใช่สัญลักษณ์ทางการแพทย์อันนั้นน่ะเป็นคทาของเฮอร์มีส
เออ อืม อ่า
อันนั้นเป็นอีกตำนานหนึ่ง
คนละอันกัน
ใช่ซึ่งถ้าเกิดสปอนเซอร์เข้าก็เดี๋ยวจะเล่าทีหลัง
โอ้ย คาถามีสองงูกับคาถางูเดียววันนี้เป็นคาถางูเดียว
เออ งูเดียวใช่คทางูเดียว
คาถาสองงูเก็บเอาไว้ก่อนเออ
ใช่ถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะเล่า
ได้อีกหลายบาท
เออแต่นั่นแหละก็คือสรุปแอสคลปิอุสเนี่ยก็เลยเป็นโด่งดังว่าเป็นแพทย์ที่สามารถชุบชีวิตคนได้แต่ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องแพทย์ที่เป็นในบริบทไทยมีการโยงกับประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรสามเราจะรู้ได้จากเรื่องอะไรจากเรื่อง
อืม หมอ
หมอหลวง
หลว ง
ก็จบการขายแต่เพียงเท่านี้
Sales Trainer เออ
จบได้เลยเออนั่นแหละก็คือในเรื่องละครหมอหลวงเนี่ยก็จะมีการโยงกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ในยุครสามมีการพูดถึงแพทย์แผนไทยด้วยต่างๆอะไรเงี้ยรายละเอียดซึ่งตรงกับความจริงนะตรงกับแพทย์แผนไทยจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดตามได้หรือใครแค่อยากดูมาริโอ
อืม อืม
ก็ไปติดตามได้เช่นเดียวกัน
<laughs> ค่ะก็ติดตามได้นะคะสำหรับละครเรื่องหมอหลวงนะคะทุกวันจันทร์และอังคารสองทุ่มครึ่งทางช่องสามนะคะไปตามลุ้นกันต่อว่าบัวจะไปกับทองแท้หรือทองอ้น
อืม
แต่แต่ถ้าถ้าเป็นเราจะไปกับ
ไปกับทั้งสองสิ เราไม่เลือกอยู่แล้ว
คนละวัน
คนละวันเลยเหรอ
สัปดาห์นึงมีตั้งเจ็ดวันเลือกทำไมเหรอ
สวย สวยมากนะอีคนพูดคนละวัน
อ่า
อีคนพูดแบบเนี้ย
อ่าสำหรับช่างเชื่อมนะคะขอขอบคุณชาวช่องที่อยู่กันมาตลอดเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสนุกสนานในทุกครั้งนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้น่าจะมีชาวช่องที่เป็นคุณหมอหลายๆท่านนะคะมาช่วยกันแชร์ได้นะคะว่าในสายอาชีพความเฉพาะทางต่างๆเนี่ยของคุณหมอแต่ละคนมีเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะช่างเชื่อมจะกลับมาใหม่นะคะเมื่อมีโอกาสมีอารมณ์และมี
สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอ๊ะมาริโอนี่ต้องออกเสียงเร็วๆเหมือนมาริอาแบบนี้ไหมมาริโอ
มาริโอมาริโอไม่นี่เมื่อก่อนเดินตามมาริโอนะสมัยเดินสยามอ่ะ จริงเออยังเล่นสเก็ตอยู่เลยสมัยก่อนอ่ะ
พี่ฟามีกระดานสเก็ตค่ะ ไม่ได้เวอร์เล่น
เออ